สวัสดีครับ ผมนายธิติภัทร แสนเจริญ นักศึกษา ปวส สอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา วันนี้จะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่าเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ เรามาดูรายละเอียดของเนื้อหาสักนิดนะครับ เนื่องจากในการทำงานในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเวลาที่เร่งรีบมากนะครับ จึงทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ที่มีสัตว์เลี้ยงไว้ในบ้านหรือในหอพักมักจะไม่มีเวลาที่จะให้อาหารปลานะครับ หรือรีบมากจนลืมการให้อาหารปลาไปนะครับ เราจึงผลิตเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินี้ขึ้นมานะครับ โดยภายในกล่องควบคุมนะครับ จะมีหัวใจหลักๆประกอบด้วยกันคือ ห้า ภาคส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับ เรามาเริ่มจากวงจรเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติก่อนเลยนะครับ นี่คือหน้าตารูปภาพของวงจรนะครับ และภาพถ่ายจากภายในกล่องควบคุมนะครับ ซึ่งมี segment เป็นตัวแสดงผลนาฬิกานะครับ นี่คือการวางอุปกรณ์ลงบน พี ซี บี นะครับ นี่คือลายวงจรทองแดงแบบ negative นะครับ เริ่มจากภาคที่หนึ่งนะครับ ภาคจ่ายไฟของวงจรนะครับ โดยที่ภาคจ่ายไฟของวงจรนะครับ จะรับไฟจากหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ มาผ่านไดโอดบิดและผ่านเรกูเลต เจ็ดแปดศูนย์ห้า เพื่อจ่ายออกไปให้เลี้ยงให้กับวงจรนะครับ ภาคที่สองนะครับ คือภาคกำเนิดสัญญาณนาฬิกานะครับ โดยจะใช้ ไอ ซี เบอร์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ในการกำเนิดสัญญาณนาฬิกานะครับ โดย Output จะกำเนิดสัญญาณนาฬิกาที่ประมาณ สอง เฮิรตซ์นะครับ ภาคที่สามนะครับ คือภาคประมวลผลนะครับ โดยภาคประมวลผลนี้จะเป็นภาคสำคัญหรือหัวใจหลักของวงจรนะครับ คือจะใช้ ไอ ซี เบอร์ เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ ภาคที่สี่ครับ ภาคแสดงสถานะการทำงานของวงจรขับรีเลย์นะครับ ซึ่ง output ที่ออกจาก ไอ ซี เบอร์ เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ เราจะนำมา drive ทรานซิสเตอร์เพื่อ drive ให้รีเลย์ทำงานอีกทีนะครับ เพื่อที่จะได้มีกระแสที่เพียงพอนะครับสำหรับคอยรีเลย์ส่วนภาคที่หกนะครับ คือภาคขับ output นะครับ จากรูปที่หกเมื่อข้างบนเมื่อกี้นะครับผม คือการต่อใช้งานรีเลย์นะครับ ให้รีเลย์ทำงานเฉยๆนะครับ นี่คือรายการวัสดุและอุปกรณ์นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการนะครับ การทดลองนะครับ การทดลองของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินี้นะครับ ในหนึ่งวันนะครับ จะให้อาหารปลาทั้งหมดสองมื้อนะครับ คือมื้อแรกก็คือเวลา แปดนาฬิกานะครับ และมื้อถัดไปคือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ของต่อหนึ่งวันนะครับ โดยเริ่มต้นจากการเปิดสวิตช์นะครับ หน้าจอจะแสดงผลออกมาเป็น ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าเครื่องให้อาหารปลานี้พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ นี่คือการให้อาหารปลาในเวลา แปดนาฬิกานะครับ และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ และเมื่อเรากดสวิตช์เคลียร์นะครับ นาฬิกาจะเด้งมาอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ นี่คือหน้าตากลเจ้าตัวกล่องกลไกของตัวขับอาหารปลานะครับ ซึ่งภายในจะเป็นมอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ และมีเกลียวเป็นตัวจ่ายอาหารปลานะครับ จากตัวบรรจุอาหารปลาสีฟ้านะครับ ออกสู่ท่อสีเทานะครับ นี่คือตารางแสดงผลการทำงานนะครับ ในการทำงาน ห้า วันนะครับ จะมีการผิดพลาดอย่างช้าสุดก็ประมาณ สาม วินะครับผมในการให้อาหารปลาทั้งหมด เจ็ด วินะครับ นี่คือภาพวงจรโดยรวมนะครับ และนี่คือโค้ดของโปรแกรมของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับ โดยบรรทัดสุดท้ายนี้นะครับ จะบอกการเชื่อมโยงต่างๆของสายสัญญาณนะครับ เนื้อหารายละเอียดภายในของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในทางปฏิบัติกันดีกว่า และเจ้าหน้าตาของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติกันครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆ คือ หนึ่ง กล่องควบคุม และ สอง เจ้ากลไกเพื่อที่จะขับอาหารปลาจากภาชนะบรรจุ เดี๋ยวเรามาดูเจ้ากล่องควบคุมกันเลยนะครับ หน้ากล่องควบคุมนะครับ จะประกอบไปด้วย เซเว่น Segment เพื่อแสดงเป็นนาฬิกาบอกเวลา และไฟ Power On เพื่อแสดงสถานะว่าเครื่องพร้อมที่จะทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านขวาของกล่องกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวด้านขวาของกล่องนะครับ จะประกอบไปด้วยสวิตช์ห้าสวิตช์ด้วยกันนะครับ เริ่มจากสวิตช์ที่หนึ่งนะครับ คือสวิตช์ H นะครับ คือสวิตช์ที่ใช้ในการตั้งเวลาหลักชั่วโมง สวิตช์ที่สองนะครับ สวิตช์ M นะครับ คือสวิตช์ที่ใช้ในการตั้งเวลาหลักนาที สวิตช์ที่สาม สวิตช์ C นะครับ คือสวิตช์ที่ใช้ในการเคลียร์เวลาให้เป็น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ส่วนสวิตช์ที่สี่นะครับ คือสวิตช์ Out นะครับ คือสวิตช์ที่ใช้ในการกดจ่ายให้อาหารปลาแบบ manual และสวิตช์สุดท้ายนะครับ คือสวิตช์ Power On ใช้ในการเปิดปิดเครื่องให้อาหารปลานะครับ ส่วนเจ้าตัวด้านซ้ายของกล่องเครื่องให้อาหารปลานะครับ จะประกอบไปด้วยฟิวส์นะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดคือ Output นะครับ ในการสั่งจ่ายให้กับ มอเตอร์กลไกในการขับจ่ายอาหารปลานะครับ โดยเชื่อมต่อโดยแจ็ค ดี ซี Output ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องเจ้าเครื่องให้อาหารปลาเมื่อกดสวิตช์ Power On กันนะครับ โดยเจ้าเครื่องให้อาหารปลาเครื่องนี้นะครับ จะให้อาหารปลา สองมื้อต่อหนึ่งวันด้วยกันนะครับ คือมื้อแรกคือเวลา แปดนาฬิกา และมื้อต่อไป คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เรามาดูเมื่อเรากด Power On นะครับ จากด้านหน้าของกล่องนะครับ เซเว่น Segment จะแสดงผลนาฬิกาบอกเวลาเป็นเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ด้วยกันนะครับ และไฟ Power On จะสว่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการให้อาหารปลามื้อแรกกันนะครับ คือเวลา แปดนาฬิกานะครับ เริ่มต้นจากการกดสวิตช์หลักชั่วโมงและหลักนาทีให้เป็นเวลา แปดนาฬิกากันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเคาน์ดาวน์นับถอยหลังกันนะครับ ส่วนเจ้าเครื่องให้อาหารปลาเครื่องนี้จะให้อาหารปลา สองมื้อด้วยกันนะครับ โดยมื้อหนึ่งจะให้อาหารปลาเป็นระยะเวลานานทั้งหมดประมาณ เจ็ด วินะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราจะกดสวิตช์ C นะครับ เพื่อเคลียร์นาฬิกาให้เป็น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เพื่อที่จะทำการกดเวลาให้เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เจ้าเครื่องให้อาหารปลาก็จะจ่ายเพื่อให้อาหารปลาออกมานะครับ และถ้าเมื่อเรากดให้อาหารปลาไปแล้วนะครับ เราไม่พอใจในปริมาณอาหารปลาที่จ่ายให้ออกมานะครับ เราจะมีสวิตช์เพิ่มคือสวิตช์ตัวที่สี่นะครับ สวิตช์เอาท์นะครับ คือใช้ในการกดเพื่อจ่ายให้อาหารปลาแบบแมนนวลตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ครับตามที่เห็นนะครับ ตัวจ่ายให้อาหารปลาก็จะจ่ายออกมานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ หลักการของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาโดยรวมนะครับ คือจะให้อาหารปลารวมด้วยกันทั้งหมด สอง มื้อต่อ หนึ่ง วันนะครับ คือมื้อแรกคือเวลา แปดนาฬิกา และมื้อต่อไปคือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ การทำงานของเจ้าเครื่องให้อาหารปลาก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ